กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ขอต้อนรับเข้าสู่ Fong พาไปใน part นี้ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Find the Chomik ฮะ part สองนั่นเอง วันนี้จะอัดประมาณ สิบสาม นาทีแล้วกันนะ โอเค ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าผมเข้ามาตรงนี้ได้ไง คืออันจริงนะ ตรงนี้จะเป็นจุดตรงที่มันจะมีอิน Chomik ตัวหนึ่งอะแต่ว่ามันหายไปนะมันคือตัวเนี้ยแบบ insane อะมันต้องไปเต้นหน้าหลุมศพอะไรสักอย่างอะผมก็ไม่รู้ละ อันเนี้ย แต่ผมได้มันมาแล้วผมก็พอใจแล้วแหละท่านผู้ชม แต่วันนี้ผมมีภารกิจครับ ผมท่านผู้ชม ผมมีหน้าที่ในการตามล่าหา เจ้าโท secret Chomik ระดับความยากยากกว่า God Chomik มีหน้าพระเอก แล้วก็เครื่องหมายคำถามแล้วก็เป็น troll ด้วย ซึ่งผมรู้ตำแหน่งของมันว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ผมจะพาไปเอาจริงมันง่ายมากเลยเอาจริงอะคือแบบมันยากไหนโอเค ผมมีจุดที่ผมพลาดไปฮะ ตรงนี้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  ไม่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  spawn spawn อ่ะตรงนี้คือจุดที่มันจะมีรังผึ้งใช่ไหมถ้าเราเข้าไปมันจะเป็น secret ซึ่งมันจะมีตัวระดับ difficult อยู่ซึ่งเป็นรังผึ้งซึ่งผมปากวนเนี้ยนานใช้ได้ละคือแบบมันต้องใช้อาศัยเทคนิคจริงๆอะ ประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ย ซึ่งผมก็ชำนาญแล้วแหละ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ทำไมมันเริ่มร่วงเลย เออ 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 เกมนี้ต้องใจเย็นฮะเอาจริงเกมเนี้ย มีตัวหนึ่งอะโคตรยากเลย นี่ขนาดบีไฮปะเนี่ย โอเคเอาจริงนะ คือ เราต้องปีนตรงเนี้ยที่ผมปีนเนี่ย เหมือนเดิมซึ่งใช้เทคนิคเหมือนไอตัวสายฟ้าเลยแต่ตัวสายฟ้านั่นยากกว่าเอาจริง ซึ่งผมได้มาละตัวสายฟ้า โอเคพอขึ้นตรงนี้เสร็จปุ๊บไอตรงที่ผมขึ้นไม่ได้เนี่ยหลังจากนั้นให้กระโดด แบบขึ้นไปตรงแหลมๆตรงนั้นอะที่มันเป็น แหลมๆข้างบนอะเออหลังจากนั้นก็กระโดดไปที่รังสีน้ำตาลอะเห็นไหมสีน้ำตาลสีเทาๆนะที่เป็นเหมือนรังผึ้งประมาณหกเหลี่ยมอะ เออหลังจากนั้นก็กระโดดแบบเขาเรียกไงนะกระโดดอย่างเนี้ย เหมือนขึ้นไปข้างบนแต่ว่าแบบเอี้ยวตัวแล้วก็กระโดดลงขึ้นไปแล้วหลังจากนั้นก็แบบกระโดดไปตรงวงกลมหมุนๆแล้วก็ปากกัวไปเรื่อยๆจนไปถึงไอ้ตรงแผ่นสี่เหลี่ยมๆยักษ์ๆแล้วก็กระโดดไปเลยแล้วก็เราก็จะเจอกับ Beehive ก็คือตัวระดับ difficult แล้วก็จะมีรังผึ้งสองตัวอยู่ที่ไม่ใช่ดิมีผึ้งสองตัว ที่มันอยู่หน้าสปอนเราอะ เนี่ยตัวเนี้ยสองตัวเบียร์เนี่ยไอ้ ผึ้งตัวเนี้ยโอเคตัวไป ตัวต่อไป คือตัวนี้ Periodic อะไรสักอย่างเนี่ย Chomik ซึ่ง ถามว่ามันอยู่ไหนมันอยู่ที่ School ฮะระดับมันอะไรระดับมัน Extreme ฮะ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ฮะ ตามไป มันจะอยู่ห้อง วิทย์มั้งจำได้เอ้ยอาร์ตปะ ไม่มันต้องเป็นห้องที่มันมีห้อง math math ไม่ใช่ math ห้องไหนฟ้า Screen ปะ อ่ะสกรีนอ่ะ มันจะมีตรงเห็นไหมบล็อกขาวๆสักอย่างเนี่ยให้เราเดินชนเข้าไปได้โอเคพอชนเสร็จปุ๊บมันก็จะพาเราว้าไปที่นั่น ที่นี่ซึ่งมันจะมีด็อกเตอร์อยู่ซึ่งตัวนี้คือระดับ hard มันจะล่าเพราะทาเคนใช่ไหมแต่ว่าตรงกระดานเนี่ยมีแน่นอน ให้เราไปกดคลิกตรงคีย์บอร์ดของด็อกเตอร์ประมาณ เลขเลขก็คือ เก้า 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 ต่ออีกเก้า เก้า เก้าโอเคเปิดละ ทีนี้มันก็จะมีตัวนี้โผล่มาให้เราไปเก็บเลย โอเคเราได้ตัวที่อยู่ในระดับ extreme ละ นี่เป็นไงล่ะผมเทพมาก โอเค janitor เนี่ยข้ามไปไว้ก่อน ต่อไปตัว mice ไอตัวนี้อยู่ที่ lava area ซึ่งใน lava area เนี่ยมันมันจะมี จุดช่วงหนึ่ง นี่จุดจุดตรงนี้ เออ เออ อ่ะจุดตรงนี้ จุดตรงเนี้ยคือจุดที่มี mice อยู่ซึ่งมันจะอยู่ตรงข้างล่างตรง เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมนั่นอะ mice ตัวขาวเนี่ยเนี่ยแต่เนี่ยเนี่ยเจอละเจอละเนี่ยอะอยู่ข้างล่างใต้ใต้ใต้ตีนเราเนี่ย ข้างล่างเห็นไหมขาวๆอ่ะเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้ผมชี้อยู่เนี่ย เนี่ยตรงนี้แหละตัวขาวๆเนี่ยอันเนี้ย mice คือระดับมันเป็น intense อะนะ โอเคตัวไปตัวต่อไปคือ ตัวนี้ ซึ่งถามว่าตัวนี้ทำยังไงวิธีก็คือถ้าจำไม่ผิดนะผมต้องไปตรง นี้ ขึ้นไปตรง นี้ ขึ้นไปตรงปราสาท ตรงนี้ อ่ะฮะ หลังจากเสร็จนั้น หลังจากนั้นก็ต้อง ปากัว ซึ่งปากัวเนี่ยโคตรยาก เอาจริงนะเกมเนี้ยทำมาเพื่อ ปากัวมันยากมาก แต่ละเกมมันทำมาแบบ มันเหมือนซื้ออยากเซอร์ไพรส์เราอะ โอเค หลังจากนั้นคือ เราต้องกระโดด อ่ะเอาจริงนะ ให้เราขึ้นไปทาง tower ตรงนู้น ซึ่งมันจะมีไอตัว Chomik อยู่อะให้ แล้วก็ให้พอเก็บ Chomik เสร็จปุ๊บ ให้เดินไปข้างหน้า หลังจากเก็บ Chomik ตัวนั้นใช่ไหม แล้วก็กระโดดลงไป แล้วก็มันจะมีหลุมอันหนึ่งอะซึ่งมันจะมีเลเซอร์ใช่ไหม ให้เรากระโดดสองที หลังจากนั้นให้ชนกำแพงที่มีรอยร้าว เสร็จปุ๊บ เราก็จะเจอกับตัว แล้วก็กระโดดเลเซอร์ต่อ แล้วเราก็จะเจอกับตัวนี้ อ่ะฮะ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งนะ แต่ว่าผมยังทำไม่ได้ โอเค มาเริ่มต่อจาก Chomik Book ต่อ Chomik Book อยู่ที่ School Area ซึ่ง School ตรงเนี้ย นี่ School อ่ะฮะ School มีหลายตัวเลยที่ผมรู้จัก อ่ะ School ให้เราขึ้นไปในห้อง ตรงนี้ ห้องตรงนี้ ห้องตรงนี้ ใช่ เชื่อผม เชื่อผมท่านผู้ชม นี่คือผมเคย นี่คือผมเพิ่งเคยมาเจอ อ่ะ ให้เดินมาตรงนี้ ตรงนี้มันมีตัวหนึ่งนะ เห็นไหม ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เอ๊ะ เห็นไหม ตัวที่มันอยู่ตรงตามผนังเนี่ย อ่ะฮะ ประมาณนี้ ให้เราเข้าไปในตรงรูปภาพ show you creatively เนี่ย เข้าไป มันจะมีกุญแจให้เราเก็บ หลังจากนั้นพอเราเก็บเสร็จปุ๊บ เราต้องมาเดินที่ตรงนี้ ถ้าท่านผู้ชมอาจจะสังเกตว่ามันจะมีตู้ล็อกเกอร์อีกฝั่งหนึ่งอะที่มันจะมีกุญแจหนึ่งอันที่ต้อง unlock นั่นแหละ คือเอากุญแจเนี้ยเอาไปเปิด เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้ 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 ให้กดล็อกไปเลย แล้วเราก็จะเจอกับ Book Chomik โอเค แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งด้วยนะ คือตรงนี้ โอเค ตัวไปคือ Earthmic ซึ่ง Earthmic เนี่ยผมไม่อยากทำแล้ว ถ้าท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ทำ เพราะว่ามันโคตรยาก เอาจริงนะ ผมจะแนะนำแค่สองด่านพอ โอเค พอเราเข้ามาตรงนี้เสร็จ เราต้องเข้าไปตรงโลกนี้ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ เราต้องพิมพ์คำว่า เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด stop โอเค เราต้องพิมพ์คำว่า ทับ e e a r t h หรือทับ e earth พอกดเสร็จปุ๊บ เห็นไหม ไอ้นี่กลายเป็นสีแดงไปแล้ว พอเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเจอกับแมปประมาณนี้ ซึ่งเราต้องเก็บโลก โลก ใช่ โลก เราต้องเก็บโลก ซึ่งแต่แต่ละโลกอ่ะ เราต้องไปจิ้มตรงไอ้ตรงสีแดงๆเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ให้ใช่ไหม แบบเข้าไปแตะมันแล้วมันก็จะพาวาร์ปไปที่อื่น ซึ่งมันจะมีโลกกลมๆให้เราไปเก็บ ซึ่งถ้าเราเก็บครบเนี่ย มันจะไปเจอกับ Earth Chomik ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ให้เรากระโดดเก็บไปเลย ซึ่งผมจะนับแนะนำแค่สองด่านพอ เพราะว่าแต่เพราะว่าแต่ละด่านนี่คือยากมาก มีแค่สองด่านที่ยากที่เหลือจะ easy มาก ด่านแรกคือจะเป็น คือมันมันจะเป็นตรงจุดเนี้ยตรงจุดเนี้ย ไอ้ตรงจุดเนี้ยตรงตรงจุดเนี้ยตรงจุดเนี้ยก็คือมันจะเป็นดอกไม้ซึ่งดอกไม้เนี่ยมันจะมีเทคนิคพิเศษที่แบบต้องแบบกระโดดอืดเอี้ยวไปตรงเนี้ยซึ่งมันยากแต่ผมดันไปเจอทริคแบบ <laughs> แต่มันไกลมากเลยนะคือยากอะคือยากอะเอาจริงแล้วก็อีกด่านหนึ่งนะคือด่านที่แบบมันจะมีแบบพวก นับเวลาถอยหลังซึ่ง กว่าจะทันคือแบบเหลือห้าวิอะจะบ้าตายโอเค ผมแนะนำแค่นี้แหละมันยากเกินไปสำหรับผม โอเคที่สกูต่อ ผม ถ้าท่านผู้ชมสังเกตแต่ละ part มันจะมีหลุมขาวๆตรงเนี้ย ใช่ไหมที่มันจะเปิดออกตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมหลุมขาวๆตรงเนี้ยที่มันอยู่ใกล้ๆใต้ต้นไม้สีเขียวๆอ่ะอ่ะนั่นแหละไปที่สกู ไปเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะมีปุ่มลับๆอยู่อันหนึ่งซึ่งผมจะบอกตัวนี้ เกือบสุดท้ายละส่วนโท Secret Chomik ที่ผมบอกนั่นแหละผมจะพาไปโอเคเข้ามาตรงนี้ฮะ มันจะมีปุ่มลับๆอยู่ตรงเก้าอี้ไหมน่ะปุ่มขาวๆอ่ะ ซึ่งเราต้องเข้าไปให้ได้อ่ะเรียบร้อย button ฟ้าละนี่ขาวๆพอหลังจากนั้นให้ไป ให้ไปหลังตรงนี้อ่ะฮะตรงที่เป็นหลุมผมบอกซึ่งหลุมปกติมันจะปิดใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยคือมันเปิดแล้ว ไม่เชื่อดูนะหลุมขาวอยู่ทุกคนยังไม่สังเกตแต่ว่ามันเข้าไปได้แล้วซึ่งตรงนั้นจะมี static Chomik ซึ่งเราต้องแบบเข้าไปแบบใช้โอ้โห คือแบบกูผมจะผ่านนี่ผมใช้ตายประมาณสิบรอบอะ โอเค นี่ตัวนี้ระดับ instance โอเคแล้ว ท่านผู้ชมก็ คงจะมาถึงตัวสุดท้าย ไม่ใช่ นี่โท Secret Chomik ระดับหน้าพระเอก ซึ่ง God Chomik ถามว่า ระดับยากกว่าไหมดูดิมีแค่หน้าพระเอกอันเดียวเองเห็นไหม แต่ว่าไอตัวเนี้ย เออเลยละ แต่ว่าไอตัวเนี้ยคือเป็นหน้าพระเอกแล้วก็มีหน้าเครื่องหมายคำถามแล้วก็มีโทรด้วยซึ่ง เอาจริงนะถ้าเป็นเรื่อง God Chomik กับ โท Secret Chomik ผมว่าโท Secret Chomik ทำง่ายกว่าเอาจริงนะ God Chomik นี่คือเสียเวลาซึ่งเราต้องไปสู้กับบอสด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปนะ God Chomik ใน อี พี หน้าวันนี้พอละวันนี้คลิปสั้นๆนะให้เราไปที่ Blue Cobblestone อ่ะนี่คือ Blue Cobblestone หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันจะมีหลุมตรงเนี้ย อ่ะเขาเรียกไม่ใช่หลุมอ่ะมันคือเนี่ยประมาณเนี้ยให้เราไปเหยียบปุ่ม แล้วเราก็จะเจอกับ troll ตรงนู้นใช่ไหมมันคือ troll Secret Chomik แต่ว่ามันต้องห่านตรงนี้ซึ่งมันตรงนี้คือห้ามโดนสีดำเด็ดขาดโดนแม้แต่ปลายเล็บก็ยังตายอ่ะ เอาดิตรงเนี้ยคือยากมาก โอเค โอเค ประมาณนี้เราก็ได้ Troll Secret Chomik แล้ว ซึ่งเอาจริงๆนะ ถามว่ามันยากไหม มันไม่ได้ยาก แต่ว่าถ้าเป็นคนใหม่อ่ะ คือเขาอาจจะยังไม่รู้ว่า ไอ้ตรงที่เข้าไปตรงดำๆเนี่ย มันโดนไม่ได้ เห็นไหม โดนแล้วตายเลย คือแบบโดนไม่แค่ปลายเลยแบบ อย่างเช่นอย่างเนี้ย อย่างเนี้ย อย่างเช่น blue cobblestone ใช่ไหม เข้าไปปุ๊บ อ่ะฮะ อันนี้คือมันจะยากสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ยังไม่ค่อยมารู้เรื่อง เมื่อก่อนผมทำแค่ประมาณหูหนึ่งสิบตัวมั้งอะ เนี่ย ถ้ากระโดดไม่พอเนี่ย มันตายเลย คือ แบบโดนแค่ปลายเล็บก็ยังตาย เอาดิ เออ คือยากมาก เอ้ย ผมแถมอีกตัวหนึ่งดีไหม อ่ะ แถมอีกตัวหนึ่งก็ได้ อ่ะ มา ตัวนี้จะระดับ เอ่อ เขาเรียกไงนะ อ๋อ ไปตัวนี้ช่อง ซึ่งช่องเนี่ย มันจะไปปรากฏตรงที่ trash ถ้าจำไม่ผิด ท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆ ตอนที่ผม ตอนที่ผมทำคลิปหรือ หรือผมไม่ทำคลิปก็ช่างมันเถอะ ถ้าที่ผมไปทำคลิปผมเข้าไปตรงนี้ แล้วให้ไปกดตรงนี้ใช่ไหม ช่องโค้ดซึ่งมันจะมีตัว loading ตัวหนึ่งเนี่ย เนี่ย loading อันนี้คือตัวแรกที่เราจะเจอ ตัวที่สองอยู่ตรงนี้ ตัวที่สามอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่โฟลเดอร์ กดเข้าไปนี่เจอละ โอเค มาเริ่มกันเลย ซึ่งก่อนแรกที่เราจะไปหาช่องเนี่ย เราต้อง disconnect อันนี้ก่อน จากนั้นรอแป๊บสักพักหนึ่ง โอเค รอละ โอเค หลังจากนั้นให้พิมพ์ตรง Chomco Browser ตัวตัวรูป ซี สอง เนี่ย ให้พิมพ์คำว่า เอ่อ เขาเรียกไงนะ slash e มั้ง slash e แล้วก็ตามด้วย เอ่อ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าไม่ไหวอะท่านผู้ชม ผมขอออกนะ เดี๋ยววันหลังผมไม่ค่อยทำแล้วกันนะ โอเค ขอออกแป๊บ งั้นผมจะทำตัวที่มีชื่อว่า อ่า ตัวอะไรดี Happy Chomik เป็นตัวแถมแล้วกันนะ อยู่ที่ House ซึ่งมันอยู่ที่ Apartment เราต้องปากลัวไป ซึ่งอันนี้ผมจำไม่ยากแล้ว เราจะขึ้นไปสูงถึงชั้นสูงสุด ซึ่งเราต้องกระโดดประมาณนี้ ตรงเส้นเชือก แล้วให้ปีนขึ้นไป เออแต่ตรงนี้มันปีนยาก โอเค กระโดดเสร็จปุ๊บ เราจะมาโผล่ที่ฟางใช่ไหม หลังจากนั้นให้กระโดดตรงหินตรงนี้ ขึ้นไป โอเค โดนได้ละ หลังจากนั้น ตรงนี้อย่าเพิ่งไปสนใจตอนนี้ผมยังหาทางอยู่ ตรงนี้มันจะมีตัวแบบ แบบเขาเรียกไงนะ ปีศาจตัวหนึ่งอะซึ่งผมได้ไปละระดับ hard อะพอเข้ามาตรงซอกรูตรงนี้แล้ว เห็นว่ามีเสาตรงเนี้ยคือคุณมาถูกแล้ว ให้กระโดดตรงนี้ กระโดดตรงนี้ หลังจากนั้นก็เออ แล้วก็โอเค แล้วมันก็จะโผล่ไปอีกทางนึงซึ่ง แล้วก็มันเป็นห้องกระจก ซึ่งผมยังไม่รู้ ผมรู้แค่ว่ามันมีตัวหนึ่ง ซึ่งมันคือตัวเนี้ย นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ Chomik กระจกแตกเนี่ย โอเค ให้ขึ้นมาในบล็อกตรงนี้ บล็อกตรงนี้ แล้วบล็อกตรงนี้ หลังจากนั้นให้ขึ้นลงไป มันจะไปโผล่ที่ห้องน้ำตรงนี้ ซึ่งมันจะมีหลายตัวเลย แล้วตรงเนี้ยมันจะมีกุญแจ ซึ่งกุญแจเนี่ยโคตรลับ นี่ กุญแจตรงนี้หนึ่ง โอ้ผมแถมสามตัวเลยแล้วกันนะ กุญแจตรงนี้หนึ่งเสร็จปุ๊บ ให้เราขึ้นไปตรงหอยเชลล์ใช่ไหม หอยเชลล์ตรงนี้ หอยเชลล์ตรงนี้ หอยเชลล์ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรากระโดดไปตรงนี้ หลังจากนั้นกระโดดไปตรงต้นไม้ แล้วก็ขึ้นไปที่ตรงนี้ อ่ะ เสร็จปุ๊บ เราเราจะไปโผล่ที่ห้องขนมหวาน ซึ่งห้องขนมหวานจะไม่มีกุญแจ แล้วก็จะมีตัว นี่ Candy Chomik แล้วก็หลังบ้านก็จะมี Chomik อีกตัวหนึ่ง อ่ะ วิธีไปด่านอื่นก็คือขึ้นตรง candy ตรงนี้ อ่ะฮะ แล้วก็กระโดดลงไป ซึ่งไอ้ตรงปะการังเนี่ยมันจะมีซอกเล็กรูๆอันนึงอ่ะ ซึ่งต้องเป็นปะการังสีชมพูแล้วเป็นต้นที่ช่องแคบๆเนี่ยเราถึงจะเจอ Chomik ไม่ใช่ดิ กุญแจเนี่ย key ฟ้าผมเพิ่งไปเจอ ถ้าคุณมองไม่ทันนะ ให้กลับไปย้อนคลิปดู ซึ่งมันประมาณนั่นแหละ โอเค หลังจากนั้นในด่านนี้เราต้องกระโดดตรงนี้ขึ้นไป มันจะพาไปอยู่สูงสุดของตึกนี้ อ่ะฮะ ประมาณนี้ โอเค ตัวนี้มันจะมีตัวแรปซึ่งผมอันนี้ผ่านไม่ได้อยู่แล้ว คือ ผมยังไม่ค่อยรู้ทักษะเท่าไหร่ อ่ะ ตรงนี้มันจะมีตัวที่ต้องกระโดด ซึ่งระดับ difficult ให้เรากระโดดแล้วก็ปรับ แต่ว่าไม่ขี้เกียจ อืม อ่ะฮะ ให้ส่ง แล้วก็ให้ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตรงนี้คือ secret ลับ คือตัวที่จะมี intense house เนี่ย มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยอยู่ house Chomik เนี่ย find a house อ่ะฮะ ให้เราไปตรงนี้ ไปตรงนี้ แล้วลองสังเกตตรงนี้ดูดีๆ มันจะมีบ้านเล็กๆอะไรสักอย่างเนี่ย ให้เราไปแตะ ซึ่ง เนี่ย ได้ละ Happy Chomik ก็คือไอตัว Happy Chomik ตัวนี้แหละ Intense ใช่ ซึ่งยากมากๆ ซึ่งผมก็ต้องไต่กำแพงให้ดีๆนะ เกมนี้คือต้องอาศัยทักษะจริงๆ โอเค พอตรงเนี้ยมันจะมีกุญแจอีกอันหนึ่ง ซึ่งถ้าผมอธิบายเร็วๆ คุณต้อง slow เป็นนะ คือแบบเขาเรียกไงนะ slow ให้ได้อะ แบบเขาเรียกไงนะ ในใน YouTube มันจะมีปุ่ม slow อยู่อะในทีวีอะ ศูนย์จุดห้า ยี่สิบห้า ก็ได้นะ ถ้าผมพูดเยอะเกินไป เอ้ย ไม่ได้นี่หว่า มันก็จะเป็นเสียงแบบบอนบอชีซี ถ้าเมื่อไหร่ผมจะขึ้นได้เนี่ย เออ ขึ้นได้ละ อ่ะ ถ้าขึ้นมาต้นไม้ตรงเนี้ย คือคุณผ่านแน่นอน กระโดดตรงหลังหาลองหลัง บ้านตรงนี้ อ่ะ ขึ้นตรงปล่องไฟ เสร็จปุ๊บ เราจะได้กุญแจสองอัน ซึ่งถามว่ากุญแจสองอันเอาไปทำอะไร ให้คุณ teleport ไปที่ school ซึ่งใน school เนี่ย มากุญแจเร็วๆ จะบ้าตายไม่มา อ่ะ อ่ะนี่มาละ อ่ะ ให้เราไปห้อง janitor ซึ่งห้อง janitor จะอยู่ห้อง ห้องชั้นบนของ school ซึ่งเราต้องขึ้นไป อ่ะฮะ พอขึ้นไปตรงนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะฮะ พร้อม ตรงนี้มันจะมีรูร่องเล็กๆ ให้เราเข้าไปหา Chomik ตัวนี้ โอเค แล้วก็ เนี่ย ห้อง janitor room อ่ะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นกุญแจพาไปห้องเด็กเนิร์ด แล้วก็จะมี เนี่ย ห้อง janitor room คือตัวเนี้ยมันจะมี entrance สองตัว ซึ่งตัวแรกคือ janitor อันนี้เราเห็นอยู่แล้ว ตัวที่สองคือ ground เนี่ย ตรงนี้ เห็นไหมขาวๆเนี่ย ขาวๆ เออ ตรงนี้แหละ โอเค ผมแถมให้สักสองตัวแล้วกันนะ อ่ะ ตรงหลังโซฟาตรงเนี้ย มันจะมี Chomik อีกตัวหนึ่ง น่ะ นี่นี่นี่ เห็นไหม นี่นี่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ให้มาที่ห้องที่มีชื่อว่า อ่า ห้องประมาณนี้ที่มันมีรูป Art is epic อ่ะฮะ เสร็จปุ๊บ ในห้องนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันแอบอยู่ตรงนี้ เออ เห็นไหม มันกำลังทำหน้าซีดอะไรอยู่สักอย่างเนี่ย ให้เราต้องพยายาม เออ ได้ละ front facing Chomik อ่ะฮะ ในสกูก็น่าจะมีแค่นี้แหละ โอเค อือฮึ อ่ะฮะ อืม แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บนะ Universal Start ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยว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  ขอไปที่ เอ่อ ที่ไหนดีอะ Research อ่ะ ตรงนี้ ผมจะพิสูจน์ว่าผมเก่งขนาดไหน parkour อ่ะฮะ parkour อันนี้จะพาไปเราไปหาไอ้ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ระดับ difficult ถ้าดูผมนะ โคตร parkour เจ้าแห่ง parkour นี่ นี่ parkour parkour สุดเก่ง เอ้ยอย่าพูดมากนะ แล้วก็ให้เราปาตรงนี้กระโดดตรงนี้กระโดดตรงนี้ไปแล้วก็ปั๊บโอเคได้แล้วเห็นไหมผมเก่งแต่ว่า อืมโอเค อ่ะเสร็จละ ทีนี้ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสนุกกันไหมถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ ดูก่อนใครหรือแจ้งเตือนก่อนใครก่อนเลยแล้วก็ได้ดูก่อนใครด้วยอาจจะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ